สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีกรกฎขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่านะคะ คลิปนี้แอดมินพยากรณ์ดาวครึ่งเดือนหลังของชาวลัคนาราศีกรกฎกัน ว่าจะเกิดเรื่องราวเหตุการณ์ใดนะคะ ระวังตั้งรับกันบ้างเนาะ ก็ลัคนาราศีกรกฎอะ ช่วงนี้สถานการณ์ก็ยังอยู่ในทิศทางที่ค่อนข้างดีเนาะ ตามดาวกันก่อน ตามดาวไปเจอเรื่องใดอาจจะเล่าให้ฟัง เสร็จแล้วมาแยกการเงินการงานกันนะคะ เราตามดาวแรกก็คือดาวการเงินของคุณ ดาวการเงินของคุณเข้าสู่ภพเรือนสหัชชะในลักษณะที่เป็นคู่ประคับประคองส่งเสริม เจ้าตาต้องเรียกว่าถึงเกณฑ์ให้คุณ เพราะฉะนั้นก็ราศีกรกฎในครึ่งเดือนหลังก็ถือว่ามีสภาพในเรื่องของการเงินยังอยู่ในทิศทางที่เข้มแข็ง เขาเรียกว่าเข้มแข็งติดปลายนวมมานะคะ โดยเฉพาะคนที่ทำงานเกี่ยวกับการพูดการเจรจาคนที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางการติดต่อค้าขายอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ต้องระมัดระวังนะว่ามันก็มีเขาเรียกว่าเหตุแทรกเข้ามาไม่ว่าจะเป็นญาติมิตรผู้ใหญ่หรือแม้กระทั่ง อ่า เรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยของผู้ใหญ่ของคุณพ่อของคุณแม่อะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่ามันมีดาวราหูเล็ง มันก็เลยมีเกณฑ์ว่าระยะเวลานี้การเงินก็ยังดีอะ แต่ว่ามันมีโอกาสที่เจ้าชะตาจะเสียเงินด้วยเรื่องที่เป็นสุดวิสัยจำเป็นมีแนวโน้มของการใช้จ่ายเรื่อยๆนะคะ เป็นราหูเนาะ ทีนี้ก็ดาวพระพุธอะหรือว่าดาวเจ้าเรือนอ่าวินาศ และก็ดาวเจ้าเรือนสหัชชะเนี่ยเข้ามาเป็นเกษตรต่อจากนั้นน่ะสองวัน เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าทุกเรื่องของการเข้าสังคมของการเจรจาของการเดินทางของการพูดของการทำสัญญาล้วนเป็นประโยชน์แก่เจ้าชะตาในเรื่องของการได้รับเงินทองหรือมีช่องทางในการทำงานที่มันมากขึ้น ลัคนาราศีกรกฎก็ต้องบอกว่าอ่ะความวุ่นวายมาแต่ปัญญามีโชคลาภมากมายแต่มีรายจ่ายด้วยนะคะ ดาวต่อไปนะคะก็คือดาวพระศุกร์นะคะ ขยับเข้าสู่ราศีตุลในวันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดเนี่ยเป็นเกษตราธิบดี ถือว่าพระศุกร์ส่งผลให้คุณเจ้าชะตานะคะ ช่วงระยะเวลานี้ทำละทำงานหลายอย่างกระตือรือร้นขยันขันแข็งฉลาดอดทนมองการไกลนะ ตักตวงเงินทองงกงกงกช่วงระยะเวลานี้นะคะ ดาวพระศุกร์ในเรือนพันธุก็ต้องบอกว่า เจ้าชะตาในช่วงระยะเวลานี้ดาวพระศุกร์จะให้ผลดีกับคุณทุกประการแหละ ไม่ว่าคุณจะทำงานหากินเกี่ยวกับเรื่องของการเจรจาการค้าการขาย ผู้ให้ความบันเทิงเป็นดาราเป็นนักร้อง เป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับเครือญาติทำงานเกี่ยวกับที่ดิน เอาเป็นว่ารุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลประกอบอาชีพอะไรก็สมหวังในระยะเวลานี้แหละนะคะ เพราะฉะนั้นก็เกิดความดินดีสมเป็นนาสวน บางคนขายที่ บางคนได้ที่ อ่า บางคนทำงานเกี่ยวกับเรื่องของบ้านรถที่ดินทรัพย์สินเป็นเซลล์นะคะ ก็ต้องบอกว่าการให้คุณของพระศุกร์ครั้งนี้นะคะ มันยาวไปถึงเรื่องของบ้านใหม่รถใหม่นะคะ เจ้าเรือนพันธุของคุณเนี่ยมีความสัมพันธ์กับดาวบาปเคราะห์ เพราะฉะนั้นมันจะมีเรื่องในลักษณะทั้งดีทั้งร้ายเข้ามาในระยะเวลานี้นะคะ เพราะว่าอะไร พระศุกร์เป็นเจ้าเรือนพันธุแล้วก็ไปตรีโกณอยู่กับเจ้าเรือนปัตตนิที่ถอยหลังอยู่เรือนมรณะและดาวพระอังคารซึ่งเป็นเจ้าเรือนการงาน บางคนเปลี่ยนบ้านโยกย้ายบ้านเหตุเพราะดาวพระศุกร์นั่นแหละค่ะเป็นเกษตร บางทีทำงานเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานเสร็จแล้วก็ทำงานหน้าที่ใหม่ตำแหน่งใหม่รับบทใหม่ก็ต้องเดินทางไกลไปบ้านใหม่นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎเรามาแยกกันแยกเกณฑ์ตัวตนการเงินความรักก็ต้องบอกว่าลัคนาราศีกรกฎเนี่ย อ่า ช่วงระยะเวลาเนี้ย การเงินรายได้สภาพคล่องดีแต่มันมีรายจ่าย ตัวตนของคุณในระยะเวลาเนี้ยมีความขยันขันแข็ง ต้องการที่จะหารายจ่าย อ่า ต้องการที่จะหารายได้เพิ่มขึ้น เพราะมันมีรายจ่ายมาจดจ่อรอคอยนะคะ อ่า ตัวเจ้าชะตาด้วยตัวเองของคุณเนี่ย ดาวเกตเข้าสู่ภพเรือนอริ เพราะฉะนั้นมันจะแปรปรวนนิดนึง ถามว่าขยันไม่ขยันแหละนะคะ แต่ด้วย สาม กับ เก้า เนี่ยเล็งกันในเรือนเนี้ย ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์คำพูดนะคะ มันอยู่ในช่วงของความอ่อนไหวนะคะ ระวังการทะเลาะเบาะแว้งเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานด้วยนะคะ เพราะว่ามันเกี่ยวพันสำหรับคนที่ทำงานประจำนะ มันก็จะมีดาวที่เกี่ยวพันประมาณนี้คือตัวตนเจ้าชะตาระวังไปทะเลาะกับคนอื่นด้วยเรื่องของการทำงานที่เป็นผู้ตรวจสอบเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะ สำหรับบางคนถ้าทำธุรกิจเป็นหัวหน้างาน หัวหน้าหน่วย เป็นงานเป็นเจ้าของกิจการไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ ก็ต้องรู้จักระมัดระวังรอบคอบอย่าไว้ใจ เพราะว่าช่วงระยะเวลาเนี้ย อ่า เขาเรียกว่าลูกน้องอ่ะ ลูกน้องก็จะหัวแหลม แล้วก็มีความเจ้าเล่ห์เพทุบายอยู่บ้าง อาจจำเป็นนะนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ที่เจ้าชะตาจะต้องตรวจสอบเขา หรือมีเหตุให้ช่วงระยะเวลาเนี้ย ลูกน้องมีความคิดประหลาดประหลาดทำอะไรก็ทำเกินเจ้าชะตาสั่งหรือทำแบบหมกเม็ดนะคะ ก็ช่วงนี้มันก็จะมีเรื่องของอารมณ์ด้วย ลัคนาราศีกรกฎจำเป็นอย่างมากที่จะต้องใจเย็นลงนะคะ แล้วก็มีสติตั้งรับในปัญหาต่างๆที่มันมาจากคนอายุน้อยกว่าก็มี มันมีความวุ่นวายแหละนะคะ อย่างการเงินการงานมันก็มีความวุ่นวายในเรื่องของการงาน เพราะระยะเวลานี้มีเกณฑ์บางคนต้องเดินทางไกลอะ ไปทำงานไกลแล้วรู้สึกมันไม่สะดวกสบาย บางคนเปลี่ยนงานใหม่ เกิดการปรับปรุงเปลี่ยนงานเปลี่ยนแผนงานในช่วงระยะเวลานี้ หรือต้องแก้ไขปัญหางานเฉพาะหน้า มันเยอะแยะมากมายวุ่นวาย เพราะกรรมะเนี่ยไปตกเป็นคู่ศัตรูอยู่ในเรือนวินาศนะคะ เพราะฉะนั้นมันมีเกณฑ์ที่เจ้าชะตาจะต้องขยับปรับเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องของการงาน ถ้าคุณไม่ขยับ ดาวก็สั่งให้คุณขยับอยู่ดี คุณจะขยับด้วยการระวังตั้งรับหรือขยับแบบปุบปับฉับพลันไม่ทันตั้งตัว เพราะฉะนั้นช่วงระยะเวลานี้ชาวลัคนาราศีเมถุนน่ะจำเป็นอย่างมากที่จะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของสถานะความมั่นคงในเรื่องของการงาน แต่พอหลังประมาณสักหลังวันที่ ยี่สิบ ไปทุกสิ่งทุกอย่างขยับดีขึ้น หรือบางคนน่ะได้งานใหม่นะคะ มีการเป็นเปลี่ยนแปลง ซึ่งมันไปพ่วงกับเรื่องของการเงินไอ้ต้องบอกว่าการเงินเนี่ยก่อนวันที่ ยี่สิบ ดีมาก เพราะว่าพระอาทิตย์เป็นเกษตราธิบดี เจ้าชะตาบางคนนะคะ ก็จะได้รับเงินรายได้จากสิ่งที่ตัวเองทำไป ไม่ว่าจะเป็นประกัน ไม่ว่าจะเป็นบำนาญบำเหน็จ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลงทุนสหกรณ์ออมทรัพย์อะไรต่างๆที่มันถึงกำหนดสลากกินแบ่งถูกขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย หรือสลากออมสินสลากธกสอะไรเงี้ยค่ะ เกณฑ์การเงินค่อนข้างดี แต่ระวังเจ้าชะตาในช่วงระยะเวลานี้ก็คือ มันก็จะมีคนมายืมแหละนะคะ โดยเฉพาะคนที่เป็นเพศตรงข้ามระวังเพศตรงข้ามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบุตรหลานบริวารหรือใครก็ตาม โดยเฉพาะที่เป็นเพศตรงข้ามเนี่ย มีโอกาสที่จะเข้ามาให้คุณสนับสนุนในเรื่องการเงินหรือขอหยิบขอยืมแต่ว่าไม่ได้คืนน่ะ ดาวพระอาทิตย์เล็งกับดาวราหูเนี่ย ถ้าจะได้คืนถึงกับฟ้องร้องเอาสินะคะ ก็มีคนเข้ามาทำให้เสื่อมเสียเกี่ยวกับเรื่องการเงินอยู่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็ดูแลตัวเองดีๆ เพราะระยะเวลานี้เนี่ย ดาวพฤหัสของคุณยังตกสู่ภพเรือนลาภะนะคะ พระอาทิตย์หรือเจ้าเรือนการเงินก็อยู่ในทิศทางที่ดี เพียงแต่ด้านของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงหรือการพนัน โอ้โห ไม่ได้ ไม่ได้เลยระยะเวลานี้ต้องทำงานอย่างเดียว การงานยังเหนื่อย การพนันจะเหลือไหมนะคะ เอาล่ะนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ดาวเสาร์เนี่ยเจ้าเรือนปัตตานีแสดงว่ายังถอยหลังอะคู่ครองคนรักให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ และระวังการขัดแย้งเกี่ยวกับเรื่องของการเงินทำให้ต้องมานั่งทบทวนกันในเรื่องของการลงทุนทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่า โดยทั่วไปก็เป็นปกติ แต่ระยะเวลาโดยทั่วไปก็เป็นความสัมพันธ์ปกติแหละ เพียงแต่ช่วงระยะเวลานี้เฮ้ยกลับมานั่งคุยกันหน่อยไหม ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ของเราว่ามันเป็นไปยังไงอ่ะพ่อทำอันนี้ไม่สบายใจแม่ทำอันนี้แล้วแม่รู้สึกไม่สบายใจ อาจจะมีเรื่องของการถอยหลังมาคุยกันนะคะ จับเข่าคุยกัน ในส่วนของในส่วนของคนโสด คนโสดเนี่ยต้องบอกว่าก่อนวันที่ยี่สิบเนี่ย อาจจะแบบ เจออะไรที่มันคร่าวๆเหมือนว่าจะเป็นคนรัก แต่ด้วยตำแหน่งของศุกร์ที่มันเป็นแบบตกต่ำอ่ะ แอดว่ามันจะเป็นคนคุยเหมือนแบบคุยกันไปแต่ว่ายังไม่ให้สถานะน่ะ นะคะ แล้วก็หลังวันที่ยี่สิบเนี่ย คนนี้แหละอาจจะลงหลักปักฐานหรือแบบครอบครัวญาติมิตรพี่น้องของคุณเนี่ยชอบนะคะ เพราะฉะนั้นเจ้าพ่อตาก็ แอดมองว่าใน ในช่วงระยะเวลาหลังวันที่ยี่สิบอ่ะ ก็ยังเป็นคนคุยที่มั่นคงขึ้น ก่อนยี่สิบอ่ะ อาจจะเป็นการคุยแบบ แบบคนคุยนะคะ ที่ไม่ได้ ไม่ ไม่ได้ผูกพันอะไรกันมาก แล้วก็ไม่ได้ ไม่ได้เหมือนแบบ ว่าจะต้องเป็นคนเนี้ย ยังไม่ลงหลักปักฐานกับคนเนี้ยค่ะ มันยังเรื่อยๆอยู่นะคะ สำหรับคนโสดอ่ะ อืม ถ้าเจ้าตาจะเอาเกณฑ์ของการถูกหวยรวยเบอร์ให้ได้เนี่ย คนที่คุณจะซื้อด้วยนะคะ จะต้องเป็น อ่า ลูกพี่ลูกน้อง พี่น้องคุณ หรือเป็นเพศตรงข้ามนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องบอกว่า ลัคนาราศีกรกฎถ้าเกิดได้มา มันเก็บไม่ค่อยอยู่หรอก มันก็จะหมดไป หมดไปกับใครก็ต้องบอกว่าหมดไปกับเนี่ยแหละค่ะ อ่า ดาวห้าหนึ่งอ่ะ เป็นดาว ทำไมแอดบอกว่ามันก็มีเกณฑ์ที่จะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเราได้อะ ดาวห้าหนึ่งอ่ะ เป็นดาวคู่มิตรนะคะ ลาภสหัชชะคือได้มาจากพี่น้อง ถ้าจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็จะได้จากคนนี้แหละนะคะ แต่ว่าดาวเจ้าเรือนปุตตะมันเข้าไปอยู่ในเรือนวินาศ ลักษณะของวินาศมาเป็นเกษตรและมหาอุดอยู่ในเรือนสหัชชะไง มันวนอยู่อย่างเงี้ยคือได้มาก็ต้องจ่ายไป มีคนพร้อมใช้ในโชคลาภความสำเร็จของคุณ คือมัน เก็บเงินไม่อยู่ มีเรื่องต้องใช้ทันที ในเรื่องของสุขภาพระวังอารมณ์ ระวังอุบัติเหตุ เตะโต๊ะ เตะเก้าอี้ ระวังมีดผ่าหน้าไม้ ระวังคนที่ทำงานในแบบที่จะต้องขับรถขับราเป็นพขรเป็นแก๊ปเป็นฟู้ดแพนด้าอะไรก็ตาม ช่วงนี้อย่าอารมณ์รุนแรงนะคะ และที่สำคัญสำหรับคนที่ทำงานเกี่ยวกับอาวุธยุทโธปกรณ์ มีดไม้นะคะ ปืนผาหน้าไม้ นะ ระวังตัวเองในช่วงระยะเวลานี้ เอาจริงๆดาวศุกร์สถิตอยู่ในเรือนพันธุก็ถือว่าชนะเลิศแล้ว ตั้งแต่วันที่ยี่สิบอะ ส่งเสริมให้คุณรุ่งโรจน์ในทุกอย่าง การให้คุณทั้งหลายกับดวงชะตาก็คือดาวศุกร์เนี่ยแบกรับไว้ส่งผลให้เจ้าชะตาเนี่ยลดทอนปัญหาที่มีลดทอนอุปสรรคทั้งหลายเกิดความพลิกผันและประสบความสำเร็จ ส่วนดาวพระพุธเนี่ยก็แสดงว่าการเจรจาในช่วงระยะเวลานี้เข้มแข็งนะคะ อ่า เรียกว่าเพื่อนฝูงสังคมต่างๆ อำนวยอวยพร ชี้ช่องชี้ทางให้คุณเกิดความสำเร็จเกิดความรุ่งโรจน์ เพราะมันเป็นมหาอุดนะคะ ก็ขอให้คุณประสบความสำเร็จในสิ่งที่หวังในสิ่งที่ตั้งใจคิดจะทำสิ่งใดนะคะ ก็ขอให้ได้รับความเจริญรุ่งเรืองตรงนั้นไป ขอบพระคุณสำหรับการฟังมาจนถึงนาทีนี้ ขอบพระคุณสำหรับการ support ไม่ว่าจะสมัครสมาชิกช่อง หรือสมัครสมาชิกเพจ รวมถึงการแชร์คลิปนะคะ แล้วก็ส่ง Super Thanks ให้แอดมิน ขอบพระคุณสำหรับกำลังใจเหล่านี้นะคะ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ